ปริมาณที่ใช้เติมนะครับน้ำมันเฟืองท้ายหรือว่าน้ำมันเกียร์นะครับเป็นห้องเดียวกัน คลิปนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ของ ATV ด้านหลังผมตัว Shark 200 เดี๋ยวมาดูกันครับผม อันนี้นะครับลูกค้าเกียร์แตกนะครับชุดนี้ผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยสังเกตว่าสีจะคนละสีนะครับสีด้านนี้กับด้านในนะครับด้านนอกกับด้านในจะคนละสีเห็นไหมฮะ ไอ้รูที่ผมเสียบกรวยคาไว้อยู่เนี่ยคือรูเติมน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับหรือเฟืองท้ายนั่นแหละอันเดียวกันนะครับเป็นห้องเดียวกัน นะฮะแล้วก็วิธีที่เราเติมนะครับเราก็ตวงแบบนี้นะครับใส่บีกเกอร์แบบนี้ ปริมาณที่ใช้เติมนะครับน้ำมันเฟืองท้ายหรือว่าน้ำมันเกียร์นะครับเป็นห้องเดียวกันเราจะเติม ปริมาณ 400 ml 400 ml นะครับเราตวงให้เป๊ะนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ที่2เราต้องมีกรวยนะครับนี่นะครับอันนี้ผมก็ดัดแปลงให้มันเล็กลงเพื่อให้เข้าในรูได้ง่ายเพราะว่ามันเติมค่อนข้างยากนะฮะ เห็นไหมฮะมันเติมค่อนข้างยากมากๆนะแล้วตัวถ่ายจะอยู่ด้านล่างนะครับ ไอตัวเนี้ยมันคือตัวสเตอร์หน้านะครับฝั่งนี้นะครับผมพยายามจะมุดเข้าไปนะครับเห็นไหมฮะ นี่สเตอร์ โอเคตัวถ่ายอยู่ด้านใต้นะครับด้านใต้ของชิ้นเดียวกันนะครับของฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ ผมทำการเปลี่ยนนะครับคือ service ให้ลูกค้าเปลี่ยนก็คือแข้งแตกนะครับเกียร์แตกผมเปลี่ยนให้แล้วนะครับสังเกตว่าสีจะคนละสีเห็นไหมฮะพอเราทำเสร็จ service เสร็จแล้วก็ mark น็อตให้เห็นไหมฮะ นี่คือเราทำการเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลยอันนี้คืออยู่ในการรับประกัน1ปีนะครับถ้าเสียหายนะครับก็คือเรา ดูแลฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายมีแค่ค่าบริการ service คือวิ่งส่งวิ่งรับแค่นั้นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวมาเติมมันครับ ขั้นตอนการเติมน้ำมัน ต้องใจเย็นๆนะครับเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างหนืด จะลงช้ามากๆ ผมสาดเช็ดน็อตเรียบร้อยแล้วก็ขันเข้าไป อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ ทักมาสอบถามได้นะครับข้อความมาได้นะครับหรือว่าโทรมาเบอร์ผมเลยก็ได้ครับยินดีครับปรึกษานะครับ โอเคเราขันพอตึงๆมือนะครับไม่ต้องแน่นมาก โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาทำการ test กันโอเคผมเปลี่ยนเฟืองท้ายแล้วเปลี่ยนชุดเกียร์ทั้งหมดแล้วนะครับเปลี่ยนฝา เดี๋ยวผมมา test กันว่า มา test เดี๋ยวจะมา test ให้ดูว่ามันนะครับเปลี่ยนแล้วมันเป็นยังไงบ้างมันจะมีปัญหาไหม ถ้ามีปัญหาเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้อีก <laughs> แต่รับรองไม่มีปัญหาแน่นอนเดี๋ยว test กันหนักๆให้ดูเลย โอเคอ่ะ โอเคไม่เป็นไร ตอนนี้ก็หลังจากเรา ใส่ น้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็ อุดแล้วก็ใส่คอท่อเรียบร้อยนะครับ ติดเครื่องทิ้งไว้ก่อน run-in ก่อน นิดนึงแล้วก็ประคองประคองมาก่อนนะครับ โอ้โหเสียงมันเล้า ผมคิดว่านะครับปัญหาที่เกิดขึ้น คิดว่านะ ก็คือลูกค้าเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายแล้วใส่น้ำมันเฟืองท้ายน้อยนะครับน้อยเกินไปทำให้พอร้อนปุ๊บก็นั่นแหละครับ โบ๊ะนะครับแตก เพราะว่าไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับตัวนี้ ไม่ค่อยเจอนะครับอันนี้คือเป็นเคสแรกนะครับที่ว่าเกียร์แตก ก็อยู่ในประกันนะครับ1 ปีเราเปลี่ยนให้ฟรี มีแค่ค่า service เฉยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวไป test กัน ไอเกียร์ไอคันเกียร์ใส่ขันน็อตได้เลยใช่ไหม มันนิ่มเนาะ ใส่ เออ เฮ้ยนี่แน่ นิ่มมากเลยครับใส่เกียร์หู นิ่มมากเลยฮะ นิ้วเดียวดูนิ้วเดียวครับนี่ฮะโอ้โหนิ้วเดียวเนี่ย นิ้วโป้งนิ้วเดียวโอ้ นิ้วก้อยอ่ะว้า <laughs> ช่างมันใช้ได้เลยวะ ลองดู โอ้ยนิ่มนวลนุ่มนวลเอาเราเบาๆนะ เบาๆเบาๆอ่ะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรฮะเพราะว่า นิ่มมากเลย เสียงเสริงไม่มีแบบไม่มีดังเลยฮะ โอเคเดี๋ยวผมมา test กันเต็มระบบ ไปรุ่น ไปรุ่น น้องคิมน้องคิม นี่กำลัง service นะครับ ตัว CF 625ดูนะ โอเค เราทำแล้วเราก็ต้อง test นะครับก่อนส่งงานลูกค้า โอเค นี่เราต้อง test หนักๆนี้นะครับ ให้รู้ถึงประสิทธิภาพ แน่นอน โอเคครับผมก็อย่าลืมนะครับน้ำมันเครื่องเราเติมย้ำนะครับเราเติม 400 ml นะครับหรือ 400 มิลลิลิตรอะไรวะใช่วะมิลลิลิตรป่ะอ่ะถูกต้องโอเค ml หรือมิลลิลิตรนะครับ400นะครับเราใช้ 400ใช้น้ำมันเกียร์หรือมันเฟืองท้ายขนาดเบอร์นะครับไม่ใช่ขนาดเบอร์ 90 นะครับ ยี่ห้อ ไม่จำกัดแล้วกันแต่ผมว่าน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องต้องเข้านะครับต้องเข้านะก็ได้มียี่ห้อบอกโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนลาทุยคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ช่วงนี้นอนน้อย พูดไม่ค่อยคล่องอะไรเลยโอเคไปคลิปบอกทีเดียวติดหนึ่งทีละสอง มันมีจังหวะของมัน <laughs> เขาบอกทีเดียวติด ช่างจริงวะเนี่ย หลอกตัวเองไงชัดๆเลยเนี่ย
แต่คิวกินอ่ะ
อย่าลืมครับผมรับซ่อมรับ service นะครับ ATV UTV ทุกรุ่นทุกค่ายนะครับผม